ดุกขอดูของดุกซิวันนี้อากาศร้อนมากนะฮะวัน
นี
อืม
นี้
่
เขาใส่รองเท้าแตะแต่ว่าอนุญาตปกติผมจะไม่อนุญาตนะฮะ ใส่รองเท้า
อืมครับ
หูบางแล้วนะ เจ๊
กี่ปีอันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า3 ปีแน่นอน ฮะโอ้โห
ใส่จริง
มัน
โอ้เจ๊ใส่จนบางแล้วนะเจ๊อะ
นี่ใส่จริง
เออ จะมีอะไรพูดกับเจ้าของไหมเผื่อจะได้คู่ใหม่
เอ้ย
<laughs>
เจ๊
เจ๊
เจ๊ก็ขอคู่ใหม่สิ
เยี่ยมเลยครับ
มันคู่ใหม่มันก็ไม่เก๋เนอะความเก๋มันคือต้องให้มีความ
เหมือนเขาจะมีร่องรอยในการใช้ชีวิตของเขา ซึ่งในแต่ละเท้าแต่ละคนนะฮะน้ำหนัก
อืม
การใช้งานจะไม่เหมือนกัน
ใช่
ดังนั้นรอยที่เห็นมาแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน อย่างสมมติเราใส่กางเกงยีนนะครับ
เออ
มันจะมีการใช่ไหมฮะเฟด
อืม เฟ ด
การเฟดการใส่ไปจะไม่เหมือนกัน
รอยพับ
เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะช้างดาว หรือรองเท้าผ้าใบ นันยางที่ สมัยนักเรียนอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีเอาลิควิดไปเขียนหรือบางคนเอามาทำให้ขาดก่อน
ใช่
เพื่อมีความเท่เหล่านี้เองครับเราก็ดีใจนะครับที่เราได้ไปอยู่ในชีวิตประจำวันของ
เออ เออใช่
ม
คนใช้ของผู้ใช้
ี คือ กว่าไอ้ตรงช่วงผ้ามันจะลุ่ยอ่ะมันอาจจะต้องใช้เวลาบางคนไม่เก๋
อืม
ก็คือเอามาถึงก็คือเอาให้ลุ่ยเลยเหมือนว่าใช้มาแล้วเนี่ย
ต้องขาดเลย
ตั้งแต่ม.1 จนถึงม.3 แต่จริงๆเพิ่งซื้อ
เหรอ
มันเป็นความเก๋คุณนะ
<laughs>
เอายังแบบกางเกงยีนเลยนะต้องมาทำให้มันเฟดให้มัน
อืม
เนาะซีดเนาะเอออะไร
ครับ บางคนเอาซื้อสีดำมานะครับแล้วก็เอาไปกัดสี
อืม
นะครับเอาไปน้ำยากัดสีนะให้สีมัน
มันเฟด
เป็นเทา
เฟดใช่ครับ
อะไรประมาณนี้
ก็มีแฟชั่นแล้วแต่ยุคแต่สมัยส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่นโดย่ที่จริงๆแล้วเราเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนบอก
ใช
อืม
นะครับแต่ว่าด้วยนักผู้บริโภคเองครับลูกค้าเองเนี่ยก็ใช้กันแล้วก็เป็นเหมือนเป็นภูมิปัญญาครับ
อืม
ก็เอาไปใช้กันแล้วก็สนุกสนานกัน
ท่านเคยทราบไหมว่า สีของมันเนี่ยมีหลากสี โดยที่เราคาดไม่ถึงว่ามันมีสีที่สวยๆหลายสีด้วยตรงนี้มีอีกคู่หนึ่ง
อืมอืมอืม
อื
โอ้
เคย
ม
แพทเคยเห็นรองเท้าตาช้างดาวสีนี้ไหม
ครับ
ไม่นะคะ
เนาะแปลกไหม
ส่วนใหญ่จะเห็นที่ตากล้องใส่
เอาเออแต่ก็ใส่เอาสีน้ำเงินขาว
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินก็เริ่มมาตั้งแต่แรกๆถ้าจะเจาะลึกไปจริงๆเนี่ยเริ่มประมาณปี
เออ
2499 คือเปิดมาสัก3ปีเราทำรองเท้าผ้าใบอยู่ก็เริ่มทำรองเท้าแตะ
เออ
เพราะว่า โนว์ฮาวด้านยางเนี่ยเราค่อนข้างดี
เออ
เรียนอีกนิดนึงว่ายางของเราพื้นยางรองเท้าเนี่ยครับเป็นยางพาราธรรมชาติ 100%
ดี ดีมากเรารู้เรารู้
ครับ ก็อยู่ในประเทศไทยนี่อยู่แล้วครับแล้วก็คุณสมบัติมันก็คือทนนะฮะทนเดินไม่ลื่น
เออ ตะกี้แพทบอกอะไรนะทน
นะครับ
อึดถึกทน คุ้ม
อึดถึก
ใช่
ค่า
ด้วย
ครับก็ตอนแรกๆก็คือเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแน่นอนขายดีที่สุดแล้วก็เขียวแดง
เออ อืม อืม
อืม
ก็ออกมาตามนั้นครับพอตอนหลังๆเราก็ทำให้วัยรุ่นมากขึ้นมีออกสีดำสีขาวสีเทา
เออ
แต่สีที่คุณอาวิทยวัฒน์ถืออยู่นี้เนี่ยเป็นสี
วัยรุ่นนะไอ้นี่วัยรุ่น ไม่รู้ชอบอ่ะ
สีวัยรุ่น
<laughs>
ชอบ
วัยรุ่น
ชอบเอ้ยสีนี้เราไม่เคยเห็นนะ
จริงๆแล้วตอนนี้ครับ เรา รุ่นเขียวน้ำเงินเขียวแดงครับเราชื่อว่าช้างดาวคลาสสิก
อ่าฮะ
นะฮะก็คือคลาสสิก
ฮะ
แล้วก็ดำขาวเทาเนี่ย basic
อ๋อโอเค
คือง่ายๆตัวนี้ครับชื่อว่าช้างดาวมัง
<laughs> ช้างดาวมั้ง
มั้ง
มั้ง
ช้างดาวมัง
อาจจะไม่ใช่ช้างดาว
หรือไม่พระ
เออ
ใช่แล้ว จริงๆอันเนี้ยฮะเราออกมาตอบโจทย์ตลาดพระสงฆ์
มั้ง
เหลือเชื่อมาก
อีกนิดเดียวน่าจะต้องบวชแล้วล่ะคนนี้
นะครับ
อาจารย์
<laughs>
เริ่มชอบสิ
ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ย
เริ่มชอบสีกรัก
จริงๆพระคุณท่านเนี่ยก็ใส่รองเท้าช้างดาวอยู่แล้วแหละแต่ว่าสีอาจจะไม่เข้ากับ
อืม
อ
จีวรอาจจะ
เอาใส่
ืม
ไม่สวยอย่างเงี้ยครับ
สีแดงชมพูก็ไม่ได้ละมั้ง
ใช่ครับ ตอนหลังเราก็เลยออกสีนี้มาแล้วหลังๆอย่างที่คุณอาวิทยวัฒน์บอกครับก็คฤหัสถ์เริ่มแย่ง
อืม
อืม
ใส่ ใส่ได้นะครับใส่ได้นะเพียงแต่ว่าอย่าไปแย่งตรงๆนะก็ไปซื้อสีนี้มาใส่กันเอง
ใช่ ต่อสิ เออเออเออก็แปลกคือก็
ได้ครับ
ไม่เคยทราบก็เพิ่งได้เห็นนี่แหละเพราะว่าเราเดินเข้าไปเราก็ไม่เคยมีว่าเขามีวางขายอยู่
ครับ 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 ครับ
เข้าไปนี่จะต้อง
ครับ
ไปก็เรียกว่าไป request จริงๆแล้วว่าจะเอาที่เอาไปให้ไปถวายพระ
<laughs> สีเหลือง
อื
ครับ
อะไรประมาณนี้
ครับ
ม
เนาะ